สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ดีนอนไม่หลับก็เลยมาคลิปเล่นๆนะครับไม่ใช่อะไรมากพอดีผมแต่งเพลงไว้เพลงหนึ่ง เป็นเพลงประจำชีวิตของผม เสียงร้องไม่เพราะแต่ว่าเนื้อหาเนี่ย มันโดนมาก มันเป็นเพลงแต่งขึ้นมาจากชีวิตจริงของผม มาแต่ว่าทำนอง ตีคำร้องเนี่ยผมเรียบเรียงไม่เป็นแต่ว่ามันมีเนื้อหา ลองมาฟังกันดูนะครับ เนื้อหามันจะเป็นแบบนี้ ชีวิตเซซังเหมือนดังขอทาน ตั้งแต่ออกจากบ้าน ต้องจมสารทั้งใต้และเหนือ พี่น้องมากมายใครๆเขาก็เหม็นเบื่อ ทำงานทุกวันอาบเหงื่อต้องทำทุกเมื่อก็เพื่อปากท้อง สุดแสนลำเค็ญใครเป็นเช่นเรา บางครั้งเงินหมด กระเป๋า ต้องเดินหน้าเศร้า เขาหาพี่น้อง กับถูกเหยียดหยามประนามให้น้ำตานอง เราจนคนไม่อยากมอง แม้แต่พี่น้องเขามองแล้วเมิน ก้มหน้าเดินไปหาใครปานี ก็ยิ่งชอกช้ำชีวิตเพื่อนพ้องเคยมีต่างก็ห่างเหิน น้ำตาร่วงลิน หยดลงดินที่ก้มหน้าเดิน ก็ยิ่งชอกช้ำเหลือเกิน นี่เราขาดเงินคนเมินไม่มอง โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม คือหัดในอกผสมการเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน จะกลับหาแม่ ไม่แลผู้ใด ทั้งผอง น้ำตาของลูกที่นอง ไม่มีใครมองลูกร้องหาแม่ เป็นไงครับ ก้มหน้าเดินไปหาใครปานี ก็ยิ่งชอกช้ำชีวิตเพื่อนพ้องเคยมีต่างก็ห่างเหิน น้ำตาล่วงลิน หยดลงดินที่ก้มหน้าเดิน ก็ยิ่งชอกช้ำเหลือเกินนี่เราขาดเงินคนเมินไม่มอง เดี๋ยวเอาไว้เรียบเรียงเดี๋ยวจะบันทึกเสียงจริงเพื่อนๆยังไงครับเพราะไหมอียาเนี่ยเป็นชีวิตจริงของผมแต่งขึ้นมาจากชีวิตจริงเนื้อหาจากชีวิตจริง แล้วก็ที่เจอจริงๆ ครับเพื่อนๆ